สาวกของน้องตายิดหรือว่าลิซ่าของเรานะคะ เตรียมได้เลยว่าพรุ่งนี้ได้ข่าวมาว่า MV น้องจะออกแล้ว แต่ที่เป็นกระแสไปพร้อมๆกับ MV ของน้องก็คือภาพนี้เลยล่ะค่ะ ถนนเยาวราชประเทศไทยหรือว่าไชน่าทาวน์ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าก่อนที่จะเป็นกระแสกับน้องลิซ่าเนี่ยถนนไชน่าทาวน์นะคะ ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มีราคาที่ดินติด1ใน 10 ราคาที่ดินที่แพงที่สุดในกรุงเทพอยู่แล้วค่ะ ซึ่งถนนเยาวราชเนี่ยเป็นอันดับที่ 7 มีราคาประเมินอยู่ที่ตารางวาละ 1.75 ล้านบาทแล้วนะคะ แต่คิดดูแล้วกันว่าถ้าหลังจากที่น้องลิซ่าเนี่ยประโคมโหมกระหน่ำช่วยเราประชาสัมพันธ์อ้อมๆกันแบบนี้ หรือที่เราชอบเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้นะคะ ราคาที่ดินจะพุ่งไปอีกขนาดไหน ไม่ต้องพูดถึงราคาที่ดินนะ เรามาพูดถึงกับเรื่องของเศรษฐกิจนะคะที่กำลังจะพุ่ง แซงทะแยงทุกอย่างนะคะ เพราะถนนเยาวราชปกติแล้วก็เป็นถนนที่ต่างชาติให้ความนิยมที่จะมาเดินหาสตรีทฟู้ดทานกันอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งน้องลิซ่าเนี่ยช่วยมาโปรโมทอ้อมๆกันแบบนี้ แล้วก็รับประกันเลยค่ะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเนี่ยยิ้มกันปริ่มแน่นอน เพราะใครจำเคสลูกชิ้นยืนกินของน้องได้ไหมคะว่าแค่น้อง พูดคำว่าลูกชิ้นยืนกินเนี่ยยอดขายมาพุ่งจนแม่ค้าเนี่ยร่ำรวยไปไม่รู้กี่รายแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยค่ะหลังจากที่ MV ออกนะ ถนนเยาวราชเนี่ยจะทำเงินได้อีกเท่าไหร่อะเอาใจช่วยน้องลิซ่านะคะ แอนก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น FC น้องเหมือนกัน สู้ๆขอให้ยอดวิวพันล้านภายใน1อาทิตย์เลยค่ะ